คนที่เกิดวันอังคารนะ คนที่เกิดวันอังคาร ได้ไพ่เด็กถือไม้นะครับ ไพ่เด็กถือไม้เนี่ยโดยส่วนมากแล้วในเรื่องของการงานเขาบอกว่าในเรื่องการงานเนี่ย การติดต่อธุรกิจอะไรต่างๆถือได้ว่า ยังทำแบบไม่เต็มที่เท่าไหร่นักนะฮะในช่วงเดือนกุมภานี้คนที่เกิดวันอังคารการติดต่อธุรกิจอะไรต่างๆอย่าทำเหมือนเด็ก นะอย่าทำเหมือนเด็กทำอะไรต้องจริงจังนะครับแล้วก็ในช่วงนี้การติดต่อธุรกิจกับผู้หลักผู้ใหญ่ดูเหมือนกับว่ายังไม่ชัดเจนเท่าไหร่นักนะฮะการได้รับคำตอบคำยืนยันต่างๆยังไม่ชัดเจน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคืออาจจะมีงานนอกหรือว่าเป็นงาน ชั่วคราวนะมีงานนอกหรืองานชั่วคราวเข้ามาบ้างเป็นระยะประปรายนะครับส่วนในเรื่องของ เรื่องอื่นๆเนี่ยเขาบอกว่า คนที่เกิดวันอังคารเนี่ย ในช่วงนี้นะครับการเดินทางหรือว่าการเปลี่ยนแปลง เรื่องของธุรกิจต่างๆหรือว่าการเปลี่ยนแปลงแผนการต่างๆ ในช่วงนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงเข้ามาเรื่อยๆนะครับ อย่างหนึ่งใครก็ตามที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับ บ้านนะที่ดิน หรือว่าอสังหาริมทรัพย์ทั้งหลาย นะในช่วงนี้เนี่ยจะมีการเริ่ม แผนใหม่ๆเริ่มการตลาดใหม่ๆหรือว่าเริ่มธุรกิจ ใหม่ๆเข้ามานะในเรื่องของงานด้านอสังหาริมทรัพย์หรือว่างานเกี่ยวข้องกับบ้านที่อยู่อาศัย นะคนวันอังคารเนี่ยจะมีการเริ่มสิ่งเหล่านี้เข้ามาในช่วงเดือนกุมภานะครับ แต่ว่าเตือนอย่างหนึ่งก็คือ ช่วงนี้การติดต่อการเปลี่ยนแปลงมีเยอะมีมากทำให้บางครั้งบางคราวคนเกิดวันอังคารหงุดหงิดง่าย นะฮะและโดยธรรมชาติของคนวันอังคารเนี่ยเป็นคนที่อารมณ์ร้อนอยู่แล้ว นะเพราะฉะนั้นให้ระมัดระวังเป็นพิเศษในเรื่องของอารมณ์ นะอีกอย่างหนึ่งคือในช่วงนี้เนี่ย ในเรื่องสุขภาพอย่างที่บอกไปให้ระวังในเรื่องของนอกจากเรื่องของอารมณ์แล้วความดัน นะความดันหรือรวมไปถึงเรื่องที่เขาเรียกว่า อุบัติเหตุต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการดื่มสุราหรือว่าการขาดสติ นะฮะอันนี้ก็ให้ระมัดระวังไว้สำหรับคนที่เกิดวันอังคาร นะ ส่วนเรื่องการเงินยังไม่เด่นเท่าไหร่นักนะการเงินยังไม่เด่นเท่าไหร่นักในช่วงนี้เนี่ยเรื่องการเงินอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปบ้างเล็กๆน้อยๆแล้วก็อยากจะเตือนไว้นิดนึงเรื่องการเงินในช่วงนี้จะจ่ายเงินฟุ้งเฟ้อ นะคนวันอังคารจะจ่ายเงินฟุ้งเฟ้อจะจ่ายเงินเพื่อบำรุงบำเรอความต้องการของตัวเองเป็นพิเศษ นะเพราะฉะนั้นเงินช่วงนี้เก็บไม่อยู่แน่นอน นะ